สนับสนุนรายการโดย Toyota Camry ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง คุณผู้ชมครับในสัปดาห์ที่แล้วเราได้รู้จักกับทุกบทบาทของผู้ชายที่ชื่อหนึ่งสุริยนต์แต่ในสัปดาห์นี้เราจะถามคำถามแบบที่ไม่เคยมีรายการไหนกล้าถามเขามาก่อน
คุณหนึ่งที่ทำการกุศลทำนู่นนี่นั่นสร้างภาพหรือเปล่าเคยได้ยินแบบพวกนี้เป็นไฮโซแล้วก็วิ่งรับเข็มอยากได้หน้าได้ตาเอาหน้าเอาตา อยากดังไหมถ้าในกรณีนี้ก็อยากดัง
ครับ
ในกรณีส่วนตัวก็ชอบ ก็ถ้าสร้างภาพแล้วดีก็สร้างดังแล้วคนเชื่อถือเนี่ยอยากดังมากๆก็ให้คิดถึงคนคนนี้ว่าเป็นแค่คริสตัลก็คือว่าไม่มีอะไรในใจจริงๆ
กลับมาในช่วงนี้นะครับกับ Celeb ที วี The Journey of Celebrity กับแขกรับเชิญของเราครับ คุณหนึ่งสุริยนต์นะครับผู้ชายที่มีหลากหลายบทบาทเหลือเกิน และแน่นอนครับเป็น Celebrity ระดับ A-list ที่เป็นที่รักที่พูดถึงอย่างมาก ๆ เลยนะฮะหลากหลายบทบาทที่ว่าแน่นอนนะครับกับ Beauty James นอกเหนือจากนั้นครับยังเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟที่หรูหราที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย Community Mall อย่างพาร์คเลนที่เอกมัย หรือแม้แต่ร้านอาหารจีนอย่างกิเลน ซึ่งก็มีขนมไหว้พระจันทร์ที่โด่งดังมาก ๆ ไม่รู้ทำได้ไงเหมือนกันนะฮะคุณเอก
ใช่พี่อั๋นครับ ตอนนี้คุณหนึ่งบิวตี้เจมเปลี่ยนมาเป็นหนึ่งซุปตา อะไรทำให้พี่หนึ่งเข้ามาสู่วงการบันเทิงได้ครับ
อืม
อ๋อผมอยากดังครับ
นี่ไงอ่ะถ้างั้นก่อนที่จะตอบคำถามของคุณเอกนะ
ครับ
ผมขอถามคำถามอะไรแรงๆ ตรงๆสักหน่อย
ครับผม
เคยไหมฮะที่เราถ่ายแบบ magazine ลงหน้าปก magazine ทำรายการทีวีด้วยทำนู่นนี่นั่นด้วยเยอะแยะ
ครับ
แล้วมีความรู้สึกว่าทั้งหมดเนี่ย ทำเพราะว่าคุณหนึ่งอยากดัง
อืมถ้าดังแล้ว ผมคิดว่าผมเป็นคนพูดโน้มน้าวได้ครับ
ครับ
ดังแล้วคนเชื่อเรา
ครับ
ดังแล้วคนฟังว่าอุตสาหกรรมนี้มันไปถึงไหนแล้ว
อืม
ดังแล้วคนเชื่อถือเนี่ยอยากดังมากๆถ้าอย่างนั้น
ครับ
อืม
อยากดังให้สุดเลยแล้วก็ จะได้รับฟังในสิ่งที่เราประสบการณ์มาเป็นประสบการณ์ที่เราคิดว่าดีแล้วเราแชร์ออกไปทุกวันนี้คือในใจเนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกทุกคนนะครับที่คนที่อิจฉาคนที่เข้าใจคนที่รักและคนที่ชังเนี่ย
ครับ
ก็ให้คิดถึงคนคนนี้ว่า เป็นแค่คริสตัลก็คือว่าไม่มีอะไรในใจจริงๆเรา
อืม
อืม
ไม่คิดอะไรกับใครจริงๆก็คือไม่มีอะไรเก็บไว้ในในใจคือเคลียร์ก็เคลียร์จบก็จบตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นผมก็เคยมีอีกรายการหนึ่งถามเหมือนกันก็เป็นคำถามซึ่งซึ่งค่อนข้างแรงพอๆกันกับที่คุณอันถามมานะครับ
ครับ ครับ
ตายแล้วฉันเป็นคนแรงด้วยนี่
ว่า <laughs> คำถามครับท่านครับ
<laughs> โอเคโอเค
คือถามว่าคุณหนึ่งที่ทำการกุศลทำนู่นนี่นะ
ครับ
สร้างภาพหรือเปล่า
อืมอ่ะจริงๆมันคล้ายกันนะอืม
อ่า ใช่ครับ
ผมก็เลยเล่าให้เขาฟังตอนปีวิกฤตการณ์นะครับว่าผมก็เห็นทั้งเพื่อนๆคุณแม่ซึ่งคุณแม่น้องอั๋นเองด้วย
ครับ ครับ
นะครับเขาบอกก็เคยได้ยินแบบพวกนี้เป็นไฮโซแล้วก็วิ่งรับเข็มอยากได้หน้าได้ตาเอาหน้าเอาตาผมก็เลยถามตัวเองว่าโอ้ผ่านมาแล้วยี่สิบปีก็ยังเป็นกลุ่มคนเนี้ยสองสามร้อยครอบครัวเนี่ยที่ยังวิ่งรับเข็มอยู่หรือว่าเขาไม่ตั้งใจที่จะสร้างภาพแต่เขาตั้งใจที่จะเขียนภาพนั้นเลยก็คือเขียนให้เป็นอย่างที่เขาต้องการแล้วมีประเทศไหนครับที่แทบจะทุกครอบครัวมีมูลนิธิของตัวเองเราเป็นอย่างนี้เพราะว่าสมเด็จพ่อสมเด็จพระราชินีท่านทรงเป็นแบบอย่าง
อืม
ครับ
ให้พวกเราได้เจริญรอยตาม
อืม
ทำสยามเมืองยิ้มเนี่ยไม่ได้มาเพราะใครเลยได้มาเพราะองค์ผู้นำท่านทรงมีคุณธรรม
ครับ อืม
เราคิดถึงเมื่อไหร่ปุ๊บถึงแม้ว่าวันนี้เราจะขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เราถูกขโมยไปแต่เรามองเห็นพ่อเหนื่อยอยู่เหงื่อหยดเราลืมทุกข์ของตัวเองบุญนักหนาแล้วแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกเกิดบนแผ่นดินสุวรรณภูมิ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดองค์ผู้นำเราโทษนะครับเราเอาประเภทประเทศที่ไกลออกไปในตะวันออกกลาง
ครับ ครับ
หรือว่าไปอยู่ทางแถบใกล้ๆญี่ปุ่นอย่างนั้นฮะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะ
อืม
ประชากรเราก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้น
อืม
เราก็จะเห็นแก่ตัวเราก็จะไม่แบ่งปัน
ครับ
เราก็จะไม่ยึดมั่นเพื่อนของผมเป็นคนเลบานอนเขาเตือนมาประเทศเขาสุขสวัสดีหมดเลยคนรักกันหมด
ครับ ครับ
ตอนหลังออกมาเป็นสองฝ่ายตีกันไปตีกันมาตีกันสนุกอุ้ยร่ำรวยกันมีหมดทุกคนแล้วตีไงก็ไม่เจ๊งเขาบอกเตือนคนไทยทั้งประเทศเลยครับว่าอย่าเล่นกับประเทศให้มากเกินไป
อืม อืม
ถึงวันที่ยูมีพาสปอร์ตแล้วประเทศต่างๆไม่ยอมรับให้
อืม
ครับ
เข้าประเทศสแตมป์นั้นได้แล้วพวกคุณจะเสียใจแล้วมันจะไม่กลับมาอีกอย่านึกเล่นสนุก
อืม
สร้างมาแทบยากลำบากเหมือนกับอุตสาหกรรมยังมีก็ตามนะครับทุกท่านจะมองไปได้ดีหมดแล้วมันไม่ได้สนุกเลยมันยากจริงๆมันหินเหลือเกินแล้วก็มีวันหนึ่งแค่ไม่ได้เซ็นลายเซ็นเดียวก็จะย้ายฐานไปจีนได้ถ้าผู้ใหญ่ท่านนั้นเกิดเล่นสนุกว่า
ครับ อืม ครับ
อ่ะรวยกันดีนะโปรโมทกันเที่ยวไป เล่นสนุก
อา
จบทั้งอุตสาหกรรมสุริยนต์ก็เป็นแค่ speaker หนึ่งคนนะครับแต่คนล้านกว่าคนและยังมีบริษัทที่มาขึ้นมาเป็น
คนเป็นล้านเลย ครับ
speaker ได้อีกแค่
ครับ
สิบยี่สิบ บริษัท
ครับ
เพราะทุกคนก็ยุ่งทำงานกันหมดเราอาจจะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่สร้างมาเราก็มีเวลาเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าอยากดังไหมถ้าในกรณีก็อยากดัง
ครับ
ในกรณีส่วนตัวก็ชอบ
ครับ
นะครับชอบในวงการบันเทิงนั่นเราก็ชอบเราก็รู้สึกว่ามันมันเป็นความฝันของเด็กๆคนหนึ่งก็สนุกนะครับถามว่าทำนี้ก็เพลิน
อืม
ครับ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็ถ้าสร้างภาพแล้วดีก็สร้างหรือไม่สร้างก็ได้หรือเขียนลงไปเลยเขียนภาพ
เป็นคนเขียนเลย
อืม
เองนะครับคุณแม่เดินเข้ามาในห้องนอนบอกว่าลูกสองคนอย่าออกงานในประเทศได้ไหมจะไปก็ไปออกต่างประเทศเพราะ
ครับ
อืม
ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายใจ
โอ้โหถามแล้วตอบสุดจนไม่รู้จะไปยังไงต่อเลย <laughs> อ่ะถ้างั้นอันนี้ล่ะถ้าไม่สร้างภาพมีคนบอกว่าแบบเราเวอร์มีไหม
มีครับ
อืม
ยุคนี้ยังน้อยนะครับ เพราะยุคนี้เนี่ยเริ่ม welcome ในสิ่งที่แปลกๆใหม่ๆคนยอมรับได้
อืมครับผม
เพราะว่าทั้ง ไอ จี ทั้งอินเทอร์เน็ต ทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างประเทศเข้ามาเรายอมรับมันได้ไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนที่ออกงานแน่ๆโอ้โห ยากมากๆ
ครับ
ถึงขนาดคุณแม่เดินเข้ามาในห้องนอน บอกว่าลูกสองคนอย่าออกงานในประเทศได้ไหม
อ๋อเหรอคุณแม่ของงี้เลยเหรอ
ขอ ขอไปออกจะไปก็ไปออกต่างประเทศ
ครับ อืม
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายใจ
อืม
เวอร์ไหมบางครั้งมันก็ก็มีบ้าง แต่ก็มีคนที่เวอร์กว่า แล้วก็มีคนที่เวอร์เวอร์น้อยกว่า
อืม
บางคนก็จะต้องชมว่า โอ๊ยบ้านที่เขา low profile เนี่ยดูซิดูสิเขา low profile ผมก็จะบอกกลางๆนะครับ ใครที่ชอบ low profile ก็อยู่ในส่วน low profile ไป
ครับ
ใครที่ชอบ high profile ก็อยู่ในส่วน high profile ไป และใน low profile ใน high profile และใน middle profile ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะมองเขาลึกลงไปกว่านั้นเนี่ยเราเลือกที่จะแบ่งความคิดเราได้ว่าเราคิดยังไงให้ honor ที่สำคัญคือต้องทำให้เจ้าของวิญญาณตรงนี้ทำให้ตัวเองรู้สึกสุขสงบ
ครับ
กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
อืม
ผมก็ต้องทำให้ตัวผมเองมีจิตที่สงบที่สุดไม่ว่าผมจะรับฟัง
ครับ
หรือผมจะเห็นคนใส่เพชรห้าร้อยกะรัตหรือผมจะเห็นคนที่ไม่มีจะกินเลยเนี่ยเราจะทำดวงใจตรงนี้ให้เราสงบได้ยังไง
ครับ อืม
อืม
ก็เล่าเล่าเหตุการณ์อันหนึ่งที่ไปทำออซียูนะครับ
ครับ
มันก็เศร้าเหมือนกัน เพราะว่าพี่อ๋อเขาถามคนที่ขายลูกชิ้นนะฮะแล้วเขาขายอยู่ได้ไงผมไม่รู้มันร้อนร้อนแบบสี่สิบองศา
อืม
แล้วร้านข้างๆก็ขายเลยน้ำหวาน
อืม อ่า
ซึ่งน้ำหวานก็ต้องตามมาด้วยอะไรฮะ ผึ้ง
ครับอ๋อ
ผึ้งเป็นร้อยตอมอย่างเงี้ยอยู่ข้างร้านแล้วร้านก็แบ่งออกไปไม่ได้แล้วหน้าร้านเขาไม่ใช่อะไรนะหน้าร้านเขาครึ่งของเก้าอี้ตัวเนี้ย
อืม อ
อื
ื
แล้ว
ม
ม
เขาก็ถามพี่อ๋อครับพี่อ๋อคะผู้หญิงเออแม่หนูจะหายจากป่วยเป็นอัมพาตไหม เขาตอบไป
อืม
ไม่หายแล้วจะไม่มีวันหายด้วยเราเป็นพิธีกรคู่อ่ะเขาก็ร้องไห้ไม่หยุดนะบอกพี่ครับ
อืม
แล้วเขาเป็นคนดีไหมเขาคนดีสิคนไม่ดีที่ไหนจะยืนขายลูกชิ้นได้ตั้งเก้าโมงเขาก็ไปโกงชาติโกงแผ่นดินไปหมดแล้วเขายืนตั้งแต่เก้าโมงจนถึง
อืม ครับ
สี่ทุ่มขายทุกวันเจ็ดวันเพื่อเอาเป็นเงินไปรักษาแม่จะไม่ดีได้ไงล่ะหนึ่ง
อืม อืม
แล้วงี้คนดี จะมีที่ยืนไหมล่ะครับพี่อ้าวแต่ลูกเขาจะได้ดีอ่ะ
อืม
อื ม
โอ้โหเห็นชัดๆเลยน้ำตาที่หมดแล้วอ่ะหมดซึ่งความหวังแล้วอ่ะ
ครับ ฮะ
มันกลายเป็นน้ำตาซึ่งประกายดาวมันเกิดขึ้นมาได้จากในผู้หญิงคนนั้นนะครับว่า
อ่า อืม
สิ่งที่เขาทำดีก็ ตกไปอยู่ที่ลูกเขาสิ่งที่คุณแม่ทำมาอาจจะไม่รู้ว่าทำอะไรมาก่อนเพราะฉะนั้นบุญกุศลของแต่ละคนมาไม่เหมือนกันแต่เราเลือกมองในสิ่งที่เราจะเป็น
เห็นพี่หนึ่งแบบนี้ครับสนุกสนานน่ารักคุยสนุก อยากถามอะไรที่ทำให้พี่หนึ่งเศร้าที่สุดมีช่วงเศร้าสุดไหมพี่
เศร้าที่สุดมีครับก็คือ บางครั้งเราเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรกับใคร แต่สิ่งที่มันกระทบกลับมาเนี่ยเราเองก็ยังไม่ได้บวชนะครับซึ่งพยายาม
อืม
อา
จะทำตัวเป็นบวชแล้ว บางครั้งเราก็ต้องไปย่อยครับ
ครับ อืม
ซึ่งสิ่งที่มันสามารถที่จะกระทบกลับไป และสมัยนี้มันยิ่งเจริญมากเลย เราได้รับอะไรออกมา เรารู้ว่ามันไม่ใช่ แล้วสังคมนี้เปลี่ยนไปเยอะนะครับ
ครับ
ก็การที่มีน้ำใจมีอะไรกันบางครั้งมันก็จะน้อยลงไป
ครับ
มันก็จะเป็นการแข่งขันกันซะเยอะเนี่ย
ครับ
ซึ่งเราอาจจะติดอยู่กับใน ระบบเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็ทำในเรื่องของ transaction ลำบากนิดนึง เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ยึดถือคำพูด
ครับ
เป็นหลัก แล้วก็ถ้าช่วยแล้วก็เต็มที่ตั้งใจทำงาน มันก็จะมีกระทบกระทั่งบ้าง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่
อืม
ก็อยากจะบอกว่าเราเองก็ไม่ได้เป็น คนซึ่ง สามารถที่จะ รับทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ได้ทุก
อันนี้หมายถึงอย่างเช่นเรื่องของคำวิพากษ์วิจารณ์หรือแม้แต่คนที่ไม่จริงใจต่างๆ
คือคำวิพากษ์วิจารณ์ก็พอรับได้นะครับ ไม่มีปัญหาแต่หมายถึงว่าการไม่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 จริงใจมากกว่า
อืม
นะครับ เราก็จะมองแต่ตอนหลังก็คือว่าเรียกได้ว่าปล่อยวาง แล้วก็ให้อภัย
อืม
ครับ
ตัวเองด้วย ก็เลยมุ่งทุกสิ่งทุกอย่างไปอยู่ที่การทำงานดีกว่า
ครับ
อืม
มันทำให้สบายใจ
ครับ
นะครับ
ในที่นี้ผมผมคิดว่าการให้อภัยตัวเองอันนี้หมายความว่าหยุดที่จะคิดที่จะทำให้ความรู้สึกของคนที่ไม่จริงใจคนนั้นมาทำร้ายเรา
ครับ มากระทบเรา
ใช่ครับ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วเราผิดหวังว่าเฮ้ยเราดีกับเขาทำไมเขาทำแบบนี้กับเรา
ครับ อา
ครับ
พอคิดแบบนี้เมื่อไหร่เราจะ เจ็บแล้วเจ็บอีกเพราะฉะนั้น
หยุด
ครับ
หยุดปล่อยเขาไปเรา
อืม
หยุดกันให้ได้นะครับ
ทำดีที่สุดแล้ว
หยุดได้แล้วทุกคนจะมีความสุขจริงๆ
อืม
ครับ
ครับผม คุณผู้ชมครับเราคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหลากหลายมุมมองไปสารพัดกันแล้วนะครับกับคุณหนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าครับหลังจากเบรกสั้นๆตรงนี้นะฮะเราจะกลับมาพร้อมกับคำถามคำถามนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาพร้อมๆกันครับสักครู่ครับ
ตอนที่เราเกิดเรื่องอะ
อืม
ตอนที่บ้านเมืองเราจะระส่ำระสายไปหมดเนี่ยท่านก็บอกว่า Friends in trouble charity must go on เพื่อนอยู่ในยามยากแล้วการกุศลก็ยังหยุดไม่ได้แม้ในภาวะสงคราม
ความรู้สึกที่พิเศษเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้
ใกล้ถึงหรือยังคะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะ ทันแน่นอน
สำหรับผม ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
Cause all of me loves all of you.
ซื้อคัมรี่ทุกรุ่นรับบัตรกำนัลสิทธิพิเศษ
Oh.
Camry The Ultimate Experience วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เอ้า เย็นเย็นใหม่เก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง
คิดถึงตู้แช่ร้านยา
ใช่ คิดถึงอาม่าเจดีคิดถึงงานกีฬาสี
คิดถึงแต่บอลพลาสติก คิดถึงน้องปิกแฟนเก่า
คิดถึงหมามีของเขา
น่ารักอ่ะ
สู้ด้วยเย็นเย็นใหม่เก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง